เอาพี่น้องผมนะครับช่วงนี้มาฟังข่าวประชาสัมพันธ์กันละกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข่าวประชาสัมพันธ์จากทางด้าน คณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือว่ากกต.จังหวัดร้อยเอ็ดครับฝากข่าวประชาสัมพันธ์มานะครับขอเชิญชวนพี่น้อง นะครับทุกหม่องทุกแก่ทุกพื้นที่ที่ติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้กับผู้ขาหนุ่มเมืองสาเกตเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นะครับเรามีนัดกันที่คูหานะครับ ออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงของพี่ของน้อง นะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์เด้อพี่น้องเด้อในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรี นะครับนายกเทศมนตรีพร้อมกันทั่วประเทศ นะครับโดยเฉพาะจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาครับพี่น้องผมนะครับออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงกันหลายๆนะครับผู้ใดแจกเงิน นะครับผู้ใดแจกเงิน ผู้ใดให้อามิสสินจ้างในการ เขาเรียกว่า ชักจูงชักชวนหรือว่ามีเงินล่อหรืออามิสสินจ้าง มอบเงินให้แอบแจกเงินให้ นะครับหรือว่าซื้อเสียงเฮานะครับเอาโลดครับเงินนะครับ <laughs> เอาเงินโลดแต่จะไปเลือกนะครับอืมเงินผู้ใดก็อยากได้เนาะนะครับอืมหาลังเทือกันอ่าตามความเขาเรียกว่าตามหลักพุทธศาสนานะครับก็บอกว่า นะครับอย่าไปเอาเงินว่าซั่นนะครับอย่าไปเอาเงินนะครับแต่ว่าหลักความเป็นจริงแล้วนะครับเอาเงินโลดนะครับผู้ใดให้เงินเอาโลด นะครับเพราะว่าเอาเงินมาแล้ว นะครับต้องมาเลี้ยงดูครอบครัวต้องมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงอีพ่ออีแม่ใส่ใจจิปาถะใน เขาเรียกว่าในบ้านนะครับอืม แต่ว่าอย่าไปเลือกนะคนที่แจกเงินให้เงินอย่าไปเลือก นะครับถือว่าเป็นการติดสินบน นะครับถือเป็นการซื้อเสียงนะครับซึ่งการซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเลยพี่น้องเด้อนะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องอย่าหาทำบางสั่นนะครับแต่ผู้ใดเอาให้ก็เอาโลดนะครับ <laughs> แต่อย่าไปเลือกเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าผู้ที่เอาเงินให้เฮานะครับย่อมที่สิหวังหน้าบ่หน้าหรือหวังผลข้างหน้าแน่นอน นะครับหวังผลข้างหน้าแท้แน่นอน นะครับให้เงินเฮาแล้ววันนี้ เออตามกฎหมายผิดกฎหมายด้วยพี่น้องผมนะครับ ที่สำคัญอ๋ออย่ารับดีกว่าเนาะเอานะครับเอาอย่ารับนะครับเพราะว่านี่เป็นการถ่ายทอด ถ่ายทอดสดออกไปคนเบิ่งทั่วโลกด้วยนี่นะครับ การซื้อสิทธิ์ขายเสียงขายเสียงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย นะครับย้ำนะครับอย่าไปเอาคนที่รับก็ผิดนะครับ <laughs> คนที่รับก็ผิดคนที่ให้ก็ผิดนะครับอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ นะครับอย่าไปเอานะครับเงินซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะครับอย่าไปขายเสียง นะคนที่ซื้อสิทธิ์เฮาก็จะให้เขาซื้อได้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้อง นะครับแต่ว่าผู้ใดเว้าค่อยๆแต่ผู้ใดที่ลอยเอายุด ลอยเอายุดหลังไม่ก็บ่เป็นหยังหรอกว่า <laughs> แต่ว่าย้ำนะครับอันนี้ผมบอกเลยผ่านรายการนะครับ ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับกกตก็จะมาเล่นงานบุคคลเมืองสาเกตว่าผิดกฎหมายว่าพี่น้องไปรับเงินปัจจุบันนะครับนะบ่ได้บอกเลยนะครับ ที่เว่าไปเมื่อข้างต้นนี่เป็นเรื่องที่เว้าเล่นนะพี่น้องเด้อนะครับอย่าไปเอา ถอนคำพูดนะครับนะการรับเงิน นะคือการขายเสียงนะการซื้อสิทธิ์นะครับจากผู้สมัครอันนี้คือเป็นการซื้อสิทธิ์ นะครับอย่าไปเอาซื้อสิทธิ์ขายเสียงผิดกฎหมายนะครับบอกไหม นะครับอ่าขอความข้างต้นนี้ยกเลิก <laughs> เอานะครับฝากพี่น้องไปกันแล้วกันนะครับเลือกคนที่เรารักนะครับเลือกคนที่เฮาฮักเลือกที่คน ที่เฮาสามารถพึ่งพาอาศัยได้ เลือกคนที่เสมอต้นเสมอปลายเลือกคนที่มีความรู้ นะครับสามารถมาพัฒนาบ้านเมืองได้เลือกผู้ใดนั่นพี่น้องรู้จักดีกว่าผม นะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้อง นะครับอย่าลืม นะครับวันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ นะครับเวลาตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสิบเจ็ดนาฬิกา นะครับไปครับพี่น้องไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงของพี่ของน้อง นะครับไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงของพี่ของน้อง นะครับใส่เต็มที่เลยนะครับอย่านอนหลับทับสิทธิ์เด็ดขาดนะครับอันนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้อง นะครับ <laughs> คุณป้าสวัสดีครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังรายการ นะครับขอบคุณคุณป้ากันแล้วกันคุณป้าคนสวยนะครับฟังรายการอยู่นะครับ เพิ่นว่าเรื่องนั้นอย่าบอกแห้งมาแล้วว่า <laughs> เอานะครับเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายเลยพี่น้องเด้อนะครับซื้อสิทธิ์ขายเสียง นะย้ำไหมนะครับเดี๋ยวกกตจะเทปไปเปิดย้อนหลังมาเลยว่านุ่มเมืองสาเกต บอกพี่น้องว่า คันมีคนเอาเงินให้เอาโลดปัจจุบันนะครับ <laughs> เอาผมถอนคำพูดแล้วเด้อนะครับ กกตจึงว่าฟ้องผมไม่ได้เด้นะครับถอนคำพูดแล้วยกเลิกคำบอกว่างานเนาะนะครับเอามองดีเอามองดีซื้อสิทธิ์ขายเสียงเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับ <laughs> เอานะครับเอาขอบคุณพี่น้องครับที่ติดตามรับชมและก็รับฟังรายการครับพี่น้องนะครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel แล้วก็ทางไลฟ์สดทางด้าน Facebook ที่พี่น้องติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้แหละครับพี่น้องนะครับ อาทิตย์หน้าก็คงจะเป็นช่วงสุดท้าย โค้งสุดท้ายของการหาเสียงแล้วล่ะครับพี่น้องนะครับ สำหรับ นายกนะครับเทศมนตรีและก็สมาชิกสภาเทศบาลนะครับที่จะมีการเลือกตั้ง ในวันอาทิตย์หน้านี้นะครับยี่สิบแปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ นะครับพี่น้องออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงหลายๆย้ำอย่านอนหลับทับสิทธิ์ครับพี่น้องนะครับสิทธิ์เป็นของทุกท่านเลือกใครก็ได้ที่พี่น้องรัก บอกง่ายๆกับภาษาบ้านเฮาบอกแบบหยาบๆขออภัยนะครับเลือกคนที่เป็นตาชี้แตกนะครับ <laughs> เลือกคนที่เป็นตาชี้แตกว่าสั่นนะครับขออภัยนะครับกันบอกว่าสุภาพ นะครับบอกภาษาชาวบ้านเลยฟังง่ายๆ นะครับ <laughs> เอานะครับอย่าลืมกันแล้วกัน นะครับอย่าลืมเดินทางนะครับไป ใส่สิทธิ์ใส่เสียงของพี่ของน้องนะครับบ่ว่าสิเป็นไก่ไก่กะเขาเรียกว่า ไปเลือกตั้งไปเลือกตั้งตามสิทธิ์นะครับเขามีสิทธิ์เขาก็ต้องไปได้พี่น้องผมนะครับ อ่าเรามีสิทธิ์เราก็ต้องไปใช้สิทธิ์ นะครับอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เด้อนะครับ กกตเพิ่นฝากมานะครับเพิ่นว่าเมื่อ พบเห็นการทุจริตซื้อเสียงซื้อสิทธิ์ขายเสียง หรือว่ามีเขาสอ นะครับ ในทางที่ผิดกฎหมายนะครับกฎหมายเลือกตั้ง นะครับพี่น้อง สามารถเขาเรียกว่า โทรไป แจ้งได้เลยนะครับโทรไปบอกกกตได้เลยหรือว่าสิเป็นทางด้านบอกกำนันผู้ใหญ่บ้านบอก อ่าสำหรับผู้ที่อยู่หน่วยเลือกตั้งนั่นละนะครับบ่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำหน่วย นะครับหรือสิเป็นทางด้านผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบอยู่ในหน่วยนั้นๆล่ะ หรือว่าในช่วงที่พี่น้องนะครับ อ่าอยู่บ้านอยู่เฮือนย่ำค่ำย่ำคืนนะครับ ขึ้นหมาหอนแน่บ่หมาหอนแน่นะครับ <laughs> เอานะครับกันถ่ายรูปได้ก็ถ่ายไว้นะครับเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะครับเพราะว่าผู้ที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนี่ แต่สอนในทางทุจริตแท้แน่นอน นะครับเอาอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เป็นหูเป็นตาให้กกตได้พี่น้องเด้อ นะเป็นหูเป็นตาให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง นะครับอย่าสให้นักการเมืองที่บ่ดี นะครับมาซื้อสิทธิ์ของพี่ของน้องได้ นะครับอันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ทุกทุกท่านกันแล้วกันใช้ดุลพินิจในการเลือกนะครับมาเลือกก็คือย้ำเนาะ นะครับเลือกคนที่ดี เลือกเลือกคนที่มีความสามารถ เลือกคนที่เราสามารถพึ่งพาอาศัยได้ บ่เป็นว่า สิอยากได้คะแนนจังเห็นหัวจังซี่นะครับกับบ่แม่น นะครับเบิ่งเอาครับเสมอต้นเสมอปลายเป็นจังได นะครับเปรียบเทียบเทียบเคียงเบิ่ง นะครับ <laughs> ว่าผู้ใดใครแน่นะครับเอานะครับนี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ ผู้ใดมีผลงานผลงานเป็นจังได อ่าสมาชิกเป็นจังไดมีความสามารถบ่นะครับเบิ่งตัวนายกแล้ว ต้องไปเบิ่งสมาชิกนำเด้อพี่น้องผมนะครับผู้เบิ่งผู้บริหารนำนะครับมีความสามารถหยัง หยัง เคยมีประสบการณ์หยังสร้างความดีไว้หยังแหน่กับสังคมกับส่วนรวม เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของสังคมเรื่องส่วนรวมครับพี่น้องผมนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่ง นะครับถ้าได้คนบ่ดีเข้าไปบอกคนบ่มีคุณธรรม นะครับคนไม่มีคุณธรรมไม่ไม่ได้เป็นคนดีนะครับเข้าไปนี่ นะครับเขาเอ่ยว่า บางอบตบางเทศบาลนี่ เสาเทศบาลก็ยิบ่เหลือเนี่ยพี่น้องนะครับ <laughs> เพราะว่าเขาไปเสียเงินเขาไปแล้วนอกเนี่ยคนละแสนสองสามแสนคนละล้านสองล้านซื้อเสียงเขาไปซื้อไปอย่างไรครับแล้วพอดีได้อย่างไรเงินเดือนก็บ่หลายดอกนะครับ ก็บ่ดูถูกเงินเดือนเพิ่นดอกน้อยนะครับบอกตามความเป็นจริงเงินเดือนก็บ่หลายเราเสียวใสขึ้นวะเนี่ย นะครับนอกจากโกงโครงการนั่นโกงโครงการนี่ นะครับได้มาหา เขากระเป๋านายกเขากระเป๋าผู้บริหาร หกนะครับถึงพี่น้องประชาชนสี่หรือสามหรือสองหรือหนึ่งอย่างนี้นะครับมันก็บ่เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเต็มที่ มันก็ไม่สามารถพัฒนาชุมชนพัฒนาบ้านเมืองได้เท่าที่ควร อันนี้ผมไม่ได้ว่าให้ผู้ใดนะครับ ไม่ได้ว่าให้ใครนะครับย้ำ อ่าว่าไปซื่อๆนี่แหละนะครับ <laughs> ว่าไปซื่อๆนี่แหละนะครับอ่าย่านมันเป็นยังสั้นไม่ได้ว่าให้ไหว ย้ำนะครับไม่ว่าให้ใครนะครับไม่เอ่ยชื่อใครนะ นะครับ <laughs> ฝากพี่น้องไว้กันแล้วกันได้พี่น้องเด้อนะครับอย่าลืมที่ออกมาบอกมื้อนี้ก็อยากให้พี่น้องไปใส่ซื้อใส่เสียงในการเลือกตั้ง นายกเทศมนตรี นะครับสมาชิกสภาเทศบาลทั้งจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละแล้วก็ทั่วประเทศนะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆย้ำเป็นครั้งที่สี่ที่ห้าอย่านอนหลับทับสิทธิ์นะครับเอา ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับวันอาทิตย์ย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เวลา แปดโมงครึ่งถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับออกไปใส่สิทธิ์ใส่เสียงของท่านเลือกคนที่ดีเข้าสภาเข้าไปทำหน้าที่ของพี่ของน้อง ทุกทุกท่านกันแล้วกันนะครับเลือกผู้ใดอยู่ในใจพี่น้องแล้วนะครับเอาฝากไว้ครับ ขอบคุณครับผู้การดูแลเบิ่งแย่งรายการในช่วงนี้ครับ นะครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย ทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel แล้วก็ทางไลฟ์สด ทางด้าน Facebook ที่เราติดตามรับชม แล้วก็รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ทุกทุกท่านกันละกันครับ ขอบคุณไปถึงสำหรับแอนดอกจอกเมืองโหวดนะครับดูได้เบิ่งแย่งรายการครับขอบคุณองค์กึงเจริญยนต์ร้อยตลาดหนองแคนครับขอบคุณร้านดอกไม้ลูกอาชีวะขอบคุณไปถึงสำหรับบริษัทฮอนด้าราชามอเตอร์สาขาร้อยเอ็ดครับผู้นำด้านนวัตกรรมยานยนต์กับฮอนด้าราชามอเตอร์ร้อยเอ็ด ขอบคุณไปถึงสำหรับศูนย์พระเครื่องร้อยเอ็ดกับทีมงานเสียตู่นะครับทีมงานคุณภาพครับขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับสวนอาหารจ้อก้อฟาร์มร้อยเอ็ดคิดถึงกุ้งกุ้งก็มาคิดถึงปลาปลาก็แซ่บ อย่าลืมครับจ้อก้อฟาร์มร้อยเอ็ดครับ ขอบคุณไปถึงสำหรับบ่อตกกุ้งสามโจครับถนนรณชัยชาญยุทธซอยหนึ่งนะครับตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดไปใส่บริการแล้วพี่น้องบ่ผิดหวังกันแล้วกันนะครับมีกาแฟมีเครื่องดื่มให้พี่น้องได้ดื่มได้กินกันนะครับอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวนะครับบ่อตกกุ้งสามโจครับขอบคุณไปถึงสำหรับ ไม่ว่าจะเป็น บริษัทฟอร์ดชิดทรงสวัสดิ์ครับทาทา วี อาร์ พี ร้อยเอ็ดคอปพิชชิดทรงสวัสดิ์ครับดูแลเบิ่งแย่งรายการในช่วงนี้กับผู้ขาหนุ่มเมืองสาเกตครับ ขอบคุณไปถึงนะครับสำหรับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับพี่น้องผมนะครับอย่าลืมปุ๋ยยาอาหารสัตว์คิดถึงบ้านเกษตรร้อยเอ็ดครับตั้งอยู่ทางออกไปเอาตั้งอยู่ทางออกไปจังหวัดมหาสารคามก่อนจะถึง นะครับทางแยกเข้าบ้านโคกพิลาด้านซ้ายมือสองร้อยเมตรคิดฮอดคิดถึงครับบ้านเกษตรร้อยเอ็ดนะครับซื้อนี่พี่น้องมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอบคุณคุณแม่ครับเป็นเกียรติติดตามรับชมรับฟังรายการครับคุณแม่สมควร วันพลทองนะครับปุลาอยู่กรุงเทพปุลาไปเหตุงานวางสั่นนะครับ เหตุงานหลายๆเหตุงานมาหลายปีแล้วบ่มีเงินเก็บจากบาทลูกเอ้ยวางสั่นนะครับเลยถามพี่แม่ว่าเป็นหยังล่ะแม่จังบ่มีเงินเก็บลูกใส่เมิดวางสั่น <laughs> จะมากินได้บุญไหลแล้วอีแม่เนาะนะครับเอานะครับอ่าลูกใส่เมิดลูกก็จะใส่ขึ้นดอกเด้อนะครับ <laughs> อย่าจมไหลวางสั่นนะครับที่สำคัญรักษาสุขภาพไว้เด้อคุณแม่เด้อ รักษาสุขภาพไว้นะครับขันบ่ไหวนะครับคิดว่าเจ้าของเมียอยู่อย่างเสียนะครับกลับมาโลดนะครับมาอยู่กับลูกกับเต่าโลดอยู่บ้านนะครับต้อนรับเสมอนะครับคุณแม่สมควร วันผลทองขอให้คุณแม่โยโย่ยิงยิงเด้อคุณแม่เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นลมโพลมไส้ให้กับลูกกับเต่าได้แม่เด้อนะครับ อ่าหักและเคารพคุณแม่เสมอวางสั่นนะครับรอมืออีแม่กลับมา นะอยู่กับลูกกับเต้านะครับเอามือใดนั่นกับอีแม่ก็ คิดเอาเอง นะครับคิดเอาเองนะครับเมื่อลูกโตบ่บ่ไหว นะครับไปบ่ได้นะครับอย่าสะล่อให้แบบ เก็บป่วยก่อนไปบ่ได้นอนเสียบ่เอาเด้คุณแม่จังซั่นนะครับบ่ได้อยู่กับลูกกับเต้าบ่ดีจังซั่นนะครับต้องมาแบบ ยิ้มแย้มแจ่มใสมาให้ลูกให้เต้าได้ดูแลเบิ่งแยง นะครับอ่ามันยังดีเด้เพราะว่าพ่อใหญ่วาด นะคุณพ่อนิวัฒน์วันบุญทองบ่แล้วก็เลย นะครับเล่าเสียได้เป็นสิบปีแล้วล่ะนะครับลูกเต้ายังบ่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณเราเลยว่าจังซั่นนะครับเพราะว่าลูกเต้าก็ยังบ่ทันได้เรียนหนังสือก็บ่ทันจบนะครับอีหยังก็บ่ทันดีจักอย่าง แล้วบ่ทันมั่นคงจักอย่างว่าจังซั่นนะครับ เราก็ เขาเอิ้นว่าตัดช่องน้อยแต่พ่อโตนะครับไปแล้วนะครับไปสิบกว่าปีแล้ว ยังคิดว่าคิดถึงความดีของคุณพ่อคุณแม่เสมอนะครับอ่าคุณพ่อนะครับคุณแม่ยังอยู่อยู่ <laughs> อีแม่ยังอยู่อยู่ว่าซั่นแต่บ่ทันไปไสสิอยู่กับลูกกับเต้าอีกเป็นร้อยปีพุ่นละอีแม่สมควรว่านะสาธุได้แม่เด้อนะสาธุนะครับอ่ะคิดฮอดคิดถึงครับนะกินข้าวไปเนาะเนาะนะครับเอารักษาสุขภาพครับ เอาพี่น้องผมนะครับช่วงนี้พี่น้องอยู่ในบรรยากาศของรายการนะครับที่นี่ร้อยเอ็ดประเทศไทย นะครับทาง YouTube ที วี ร้อยเอ็ด Channel แล้วก็ทางไลฟ์สดทางด้าน Facebook ครับที่ลองติดตามรับชมรับฟังรายการอยู่ในขณะนี้ครับย้ำอีกทีหนึ่งครับช่วงนี้นะครับบรรยากาศอากาศ บ่ปกติได้อพี่น้องเด้อนะครับฮ้อนมา สามสี่ มื้อแล้วแล้วก็ฝนตกฟ้าฮ้องตลอดเลยนะครับในช่วงนี้การเดินทางการไปการมาก็เป็นห่วง นะครับย้ำอยู่เสมอ นะครับย้ำอยู่เสมอใส่รถใส่ถนนอย่าประมาทหากพลั้งพลาดอาจถึงตายได้ทุกเวลาพระออกดากกุศลาขึ้นก่อนน้ำบักพร้าวราดนาสาแล้วจึงค่อยเผา นะครับมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่ไม่มีใคร หลีกเลี่ยงได้เพราะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ